ทุกข์คืออะไร นี่คือคำถามเดียวที่คนอินเดียยุคก่อนพุทธกาลยังไม่มีคำตอบครับ อินเดียเมื่อ สองพันหกร้อย ปีก่อน ดินแดนนั้นเต็มไปด้วยนักแสวงหา พวกเขาเรียกตัวเองว่าสมณพราหมณ์ ทุกคนล้วนต้องการความจริงสูงสุด พวกเขาฝึกหนักมาก ทิ้งความมั่งคั่ง ทิ้งครอบครัว ใช้ชีวิตในป่า บำเพ็ญตบะทรมานตัวเองขั้นสุด เป้าหมายเดียวกันหมดคือการหลุดพ้น หรือที่พวกเขาเรียกว่าโมกษะ หรือนิพพานครับ พวกเขาแสวงหามานานหลายร้อยปี จนกระทั่งกลายเป็นวัฒนธรรม แต่ปัญหาคืออะไร ปัญหาก็คือ พวกเขารู้ว่าต้องหลุดพ้น แต่ไม่มีใครรู้เส้นทางที่นำไปสู่การพ้นทุกข์ได้จริง มีอาจารย์มากมาย แต่ละคนสอนวิธีต่างกัน บางคนสอนให้ทำโยคะ ให้ฝึกสมาธิจนได้ฌาน บางคนสอนให้ทรมานร่างกายจนจิตบริสุทธิ์ ทั้งหมดนั้นนำไปสู่แค่ความสงบชั่วคราวครับ เป็นแค่การระงับทุกข์ไว้ เหมือนการเอาหินก้อนใหญ่ไปทับหญ้า หญ้าไม่ตาย แค่ถูกกดไว้ พอหินยกออกทุกข์ก็กลับมา ไม่มีใครค้นพบวิธีการถอนรากถอนโคนทุกข์ ไม่มีใครค้นพบกลไกที่ทำให้ทุกข์เกิดขึ้นและดับไปได้จริง ความรู้ที่พวกเขาค้นพบนั้นวนอยู่ในอ่าง ได้แค่สภาวะที่สูงกว่าทางโลก แต่ยังไม่บรรลุถึงการสิ้นสุด นี่คือบริบทสำคัญ ก่อนเจ้าชายสิทธัตถะจะตัดสินใจออกผนวช พระองค์เห็นความล้มเหลวของการแสวงหานี้ชัดเจน เห็นว่ามันยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย พระองค์ไม่ได้ออกไปหาความสุข หรือแค่ไปหาความสงบ ภารกิจหลักของพระองค์คือการค้นหาคำตอบเดียว ที่อาจารย์และนักบวชทุกคนยังให้ไม่ได้ นั่นคือ หนทางดับทุกข์ถาวรคืออะไร พระองค์เดินเข้าสู่การแสวงหาอย่างสุดโต่ง ลองผิดลองถูก เข้าไปเรียนรู้กับอาจารย์ที่เก่งที่สุด แต่ก็พบว่ายังไม่จบสิ้น จนนำไปสู่การค้นพบด้วยตัวเอง การค้นพบที่ไม่ได้อยู่แค่ในระดับของสมาธิ แต่อยู่ในระดับของการเข้าใจกฎธรรมชาติ นี่คือความแตกต่างสำคัญที่สุด พระองค์ไม่แสวงหาวิธีแค่กดทุกข์ แต่แสวงหาวิธีการที่จะมองทะลุเห็นต้นกำเนิดของทุกข์ครับ สรุปง่ายๆครับ ก่อนพุทธกาลมนุษย์หมกมุ่นกับการหลุดพ้น แต่ไม่มีใครมีแผนที่ พระพุทธเจ้าคือผู้สร้างแผนที่นั้น เป็นผู้ตอบคำถามที่ค้างคามานานหลายร้อยปี คำตอบที่เปลี่ยนความเข้าใจของโลก คำตอบที่นำไปสู่การยุติวัฏจักรทุกข์อย่างสมบูรณ์ครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ขอบคุณ